สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับกับแบรนด์ Maurice Lacroix นะครับกับในคอลเลคชัน Aikon มาพร้อมกับ Limited Edition นะครับในรูปแบบเฉดสีใหม่นะครับก็สีนี้ก็จะเป็นในออกแนวแบบ Tiffany Blue นั่นเองนะครับก็จริงๆอ่ะในโทนสีนี้เนี่ยมันมีหลายโทนนะบางทีก็อาจจะมองเป็นแบบสีฟ้าอ่อนก็ได้บางโทนก็ออกจะแนวแบบเขียวเลยก็ได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เอาสีที่เรียกว่าที่ผมเรียกนะว่าสี Tiffany Blue เนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์เนาะอย่างเรือล่าสุดก็เป็น Seiko นะครับอันนี้ก็จะออกเป็นแบบ Tiffany Blue ในโทนสีเขียวเนาะออกเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Tissot PRX นะครับที่เป็นแบบ light green นะครับก็ออกแนวแบบ Tiffany Blue จางๆหน่อยในโทนสีเขียวเนาะแต่พอมาเป็นเรือนนี้เนี่ยกลิ่นอายของความ Tiffany Blue เนี่ยก็มาเต็มหรือใครจะมองสีนี้นะเป็นสีแบบสีฟ้าอ่อนก็ได้นะครับแต่ผมว่ารู้สึกว่าสีนี้มันโทนออกแนว Tiffany Blue มากกว่านะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือโทนสีกับในส่วนตัวหน้าปัดที่เป็นเสน่ห์ของทางแบรนด์ Maurice Lacroix อยู่ละมันเลยทำให้สีนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับวันนี้เราจะไปรีวิวในตรงนี้อย่างละเอียดนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูในสเปคกันก่อนเรื่องนี้นะครับ case size 39นะครับก็ถ้าเกิดเรา ดู case size เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนนั่นเองนะครับส่วน lug to lug เนี่ยหรือหูซ้ายถึงหูซ้ายเนี่ยถ้าเกิดเราวัดแบบตำแหน่งที่มันกลางที่สุดนะครับ ตำแหน่งเนี้ยนะครับข้อแรกเนี่ยจะอยู่ที่50มิลแต่ถ้าเกิดเราวัดเฉพาะในตัวเรือนเนี่ยจะอยู่ที่44มิลนะครับความหนาของเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ 10.6 นะครับซึ่งถือว่าบางมากๆนะแล้วก็เรือนนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยพร้อมใส่ยังไม่ตัดสายอยู่ที่160กรัมถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสายอะไรอย่างเงี้ยออกสัก2ข้อ3ข้ออะไรเงี้ยก็จะเหลือประมาณ140กรัมนิดๆนะครับ ก็ถือว่าใส่สบายนะไม่ถึงกับว่าหนักอะไรมากมายนะครับแล้วก็เรือนนี้เดินเครื่องมาด้วยเครื่อง ML115 นะครับเป็นการโชว์ฝาหลังนะครับใครที่มีไอคอนอยู่กับตัวนะครับก็อยากจะบอกเลยว่าในชุดโรเตอร์รุ่นนี้นะครับใน limited นี้เนาะก็จะเป็นโรเตอร์แบบใหม่นะครับที่มีการฉลุตัวโรเตอร์มาแล้วก็มีคำว่าตัว M แทนแบรนด์ที่เราเห็นทั่วไปเนาะที่รุ่นก่อนๆจะเป็น Maurice Lacroix เป็นตัวหนังสือยาวๆแต่พอมันเป็นอันนี้ก็จะเป็นฉลุแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือตัว M นะครับซึ่งดูหรูหรามากๆนะครับกับรุ่น Limited นะครับแล้วก็ในส่วนตัวฝาหลังเนี่ยก็จะลงไว้1ใน888นะครับซึ่ง ผมว่าเขาคิดถูกนะที่เอาเลข888มาลงท้ายแบบนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราเลือกเลข limited ไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย888เนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อย่างผมเนี่ยเป็นตัว คนขายของอยู่ละนะครับอย่างแบบ ลูกค้าอย่างเงี้ยเวลาซื้อนาฬิกาอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบมีหลายๆเรือนอย่างเงี้ยสมมติมีสต็อกแบบ 4-5 เรือน บางทีลูกค้าบางคนเนาะเขาก็อยากจะให้ทางร้านเลือกแบบขอลงท้ายด้วยเลข88หรือว่าลงท้ายด้วยเลข99อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาถือตัวเลขเป็นชีวิตเขาอะนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ใครที่ชอบเลข888หรือคิดว่าเลขเนี้ยมันเป็นเลขแบบนำโชคหรือว่าเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่มาดีมากๆในรูปแบบนี้นะครับซึ่งสี limited เนี่ยจะมีทั้งสีเรือนนี้เนาะสีฟ้านะครับหรือว่า Tiffany Blue เนี่ยแล้วก็สีส้มนะครับหรือว่าสีแสดแหละนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะครับซึ่งที่ผมจะเอามาเนี่ยจะมาเฉพาะสีนี้แล้วก็สีส้มเท่านั้นแหละนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหน้าตากันบ้างนะครับ หน้าตาของเรือนเนี้ยถ้าเกิดเรายังจำได้เนาะที่ผมรีวิวในส่วนของตัว Titoni นะครับ Air Master Tiffany Blue เนี่ยถ้าเราเอามาชนเปรียบเทียบกันเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามันมีโทนสีใกล้ๆกันมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองใน Titoni เนี่ยมันจะมีความแบบออกแบบเข้มในโทนแบบสีเขียวนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรือนนี้จะออกฟ้าซะมากกว่านะครับมันก็จะมีในโทนสีแบบกลืนๆกันนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ใครที่ชอบความบางเบาเนี้ยผมแนะนำ Titoni นะครับดูคลาสสิกดูเบาดูใส่สบายแน่นอนส่วนใครที่ชอบแบบหล่อๆหรูๆนะครับมีกลิ่นอายการเล่นแบบแสงสุดๆหน่อยนึงชอบตัวสายที่แบบวิบๆเนี้ยผมว่ายังไงก็หนีไม่พ้น Aikon เรือนนี้แน่นอนนะครับ ก็เรือนนี้นะครับจะมาพร้อมกับเซตสายยางในกล่องนะครับเนาะจะเป็นชุดสายยางสีเดียวกับหน้าปัดนะครับนี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวการเปลี่ยนสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนให้ดูนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมในกล่องเลยนะครับกับราคาเรือนนี้เนาะราคาป้ายของเรือนนี้อยู่ที่ 89,900 นะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวป้ายเขานะครับ ก็อย่างสีนี้นะครับก็จะเข้าไทยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับใครที่เป็นแฟนๆแบบแบรนด์นี้อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเรือนนี้เพื่อนๆต้องมีเลยนะครับเพราะมันเป็นสีหนึ่งที่อย่างคนขายของผมอย่างเงี้ยผมเห็นมาหลายสีแล้วผมรู้สึกว่าสีนี้แบบผมยังอยากได้เองเลยนะครับหลังจากที่แบบใส่ที่ตัวนี้ผมก็รู้สึกว่าชอบดีนะสีนี้มันสีแบบสวยแล้วมันสีสดใสดีนะครับเวลาใส่แล้วแบบคนเห็นข้อมือเฮ้ยใส่นาฬิกาอะไรอยู่ทำไมสวยหรือว่าสีแบบมันสดอะไรเงี้ยอย่างยิ่งเดือนนี้เนาะกับกลิ่นอายที่มันเป็นแบบ Aikon แล้วก็มีลักษณะแบบจุดเด่นของตัวหน้าปัดที่เป็นเล่นแบบหลังคาแบบเป็นมุงเป็นมุงแบบนี้นะครับซึ่งกลิ่นอายการทำ detail ในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยก็ไม่แผ่วคือปกติคือดียังไงก็ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโทนสีที่เป็น Tiffany Blue เนี่ยมันเลยทำให้ในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็มันดูเฉิดฉายมากๆเลยนะครับ หลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยเป็นขีดตามสไตล์ของแบรนด์ Maurice Lacroix เนาะแล้วก็ในตำแหน่ง3นาฬิกาก็จะเป็นจานวันที่สีขาวนะครับ ก็ในส่วนของตัวขอบข้างในนะครับที่ติดกับในส่วนของตัวขีดนาทีอย่างเงี้ยก็จะเป็นริ้วเป็นเส้นที่เราเห็นได้อย่างชัดเจน คือเราเอาตาเปล่ามองใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็น detail ในส่วนของละเอียดในส่วนของตัวหน้าปัดนี้แล้วนะครับ คือกลิ่นอายคือมันกลืนกันหมดมันสวยมากๆนะครับมันเหมือนหน้าปัดมันมีลูกเล่นเยอะนะครับแต่เพียงแค่เขาเปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับมันไม่สีในแบบโทนเนี้ยมันเข้ากับหน้าปัดแบบนี้มากๆนะครับ แล้วก็ตัวสายต่างๆก็คงไว้เช่นเดิมเนาะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์เลยนะครับเป็นสายแบบ เราจะเรียกว่ามันเป็น5ข้อเนาะ5บีครับก็จะเป็นการเล่นข้อแบบด้านๆแล้วก็ในตำแหน่งแบบข้อกลางเนี่ยถ้าเกิดเราพับสายอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นความเงาที่มันขัดข้างในอยู่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับมองด้านข้างตัวเรือนนี่คือหล่อมากนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่านาฬิกาลุคแบบแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ยในคอลเลกชัน Aikon อย่างเงี้ยคือเม็ด ตัวเม็ดมะยมตัว crown ต่างๆเนี่ยเขาทำมาในรูปแบบเม็ดเกลียวนะซึ่งมันน้อยนะที่แบบจะทำมาสเปคแบบเวอร์ๆอย่างเงี้ยนะคือมันเดรสออกเดรสเลยแต่พาในรูปแบบเม็ดเกลียวแล้วก็ตัวหน้าตาเนี่ยออกสปอร์ตด้วยออกเดรสด้วยเนี่ยคือบางทีเนี่ยเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยบางทีเราหยิบเรือนนี้มาใส่อ่ะมันก็ได้หลายหลายลุคมากคือเรือนนี้เราจะเอาไปลุยก็ยังได้เราจะใส่ออกงานคนทักแน่นอนนะครับหรือว่าเราจะใส่ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยโดยเฉพาะสีฟ้าเงี้ยถ้าเกิดเราใส่แบบไปเที่ยวไปแบบสบายๆอย่างเงี้ยสบายเลยนะครับสำหรับเรือนนี้ เรามาเปลี่ยนสายดูกันนะครับ โดยเฉพาะในตัวการเปลี่ยนสายเนี่ยถ้าใครที่แบบเล่นเนาะ Aikon พวกเนี้ยผมแนะนำเลยให้เราซื้อสายเพิ่มนะครับมันจะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยลุคเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับอย่างเรือนนี้ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะจะมีมาให้นะครับซึ่งคุ้มราคานะ ดึงออกมาก็ดึงออกมาได้เลย มันจะแตกต่างกับพวก PRX นะ PRX เนี่ยไอเดือยตรงที่เราดึงออกเนี่ยมันแทบจะไม่มีให้ดึงแต่อันเนี้ยมันจะแตกต่างกันคือมันจะมีเดือยค่อนข้างเยอะซึ่งใครที่ไม่มีเล็บอย่างเงี้ยอย่างผมไม่ค่อยมีเล็บก็สามารถดึงออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราเอามาใส่ ก็เวลาใส่ก็ง่ายนะครับ ตึ๊บอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับไม่ต้องบีบอะไรทั้งนั้นเลยนะครับกดเข้าไปตรงๆนะครับเพียงเท่านี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับสำหรับนาฬิกาหน้าปัดสี Tiffany Blue เนาะมาในแนวแบบ สดใสขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ในตำแหน่งสีเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายสีอะไรเนี่ยมันจะมีสีทองๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ เอาปากคีบค่อยๆลอกออกนะครับมันจะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ติดตัวแบรนด์ไว้เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยนั่นเองนะครับ ก็จัดว่าแบบสวยมากๆนะครับเป็นหนึ่งเรือนที่ผมว่าน่าเก็บมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อย่างข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับเวลาเพื่อนๆแบบข้อแขนแบบเล็กกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังจะเจอรูที่แบบเราสามารถใส่ได้อยู่นะครับอย่างของผมเนี่ยจะใส่ถ้าเอาใส่แบบ เอาแบบพอดีพอดีเนี่ยผมจะอยู่ในล็อกนี้นะครับ อย่างนี้จะใส่อยู่ประมาณนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับก็จะเหลืออีก3รูนะครับที่เพื่อนๆสามารถใส่ได้ ครับใครที่แขนเล็กกว่านี้นะครับประมาณ5นิ้วกว่า6นิ้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆใส่เรือนนี้ได้แน่นอนนะครับ ก็ถือว่าแบบสดใสจี๊ดจ๊าดเลยแหละนะครับ แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวนะ ถ้าผมมีเรือนนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องโดนแหละนะครับ ก็ ผมจะไม่เอามาเปลี่ยนเป็นสายยางนะครับ เพราะผมดูมันจี๊ดจ๊าดไปหน่อยนะครับ ผมชอบในรูปแบบของสายสเตนเลสมากๆนะครับ แต่ก็สายยางก็ถือว่าสวยมากๆ ใครที่ชอบแนวนี้หรือว่าคุณสุภาพสตรีอย่างเงี้ย อยากได้นาฬิกาที่มีขนาดนิดนึง แล้วก็ดูไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกเป็นเรือนนี้ได้เลย 39 มิลนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ย อย่างผมเนี่ย ถ้าเกิดไม่เป็นเห็นตอนนี้คือเป็นในรูปแบบสายสเตนเลสเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเข้ากับสายสเตนเลสเท่านั้นนะ Aikon เนี่ย คือมันจะเอาไปใส่สายหนังหรือสายยางเนี่ย ผมว่า คือจุดเด่นของเขามันอยู่ที่สายอะในรุ่นนี้นะครับ ผมว่าสายมันสวย แล้วพอได้หน้าปัดที่แบบนี้ด้วยเนี่ย มันรู้สึกโดดเด่นมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ก็ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบสี Tiffany Blue นะครับ โดยเฉพาะแบบถ้าเกิดใครอยากได้แบบแบรนด์ราคาดีๆหน่อยอย่างเงี้ย เอาจริงๆก็ถ้าผมแนะนำก็จะมี Titoni Air Master นะครับ ที่เพื่อนๆดูไปเมื่อกี้เนาะคู่กัน แล้วก็อีกเรือนหนึ่งก็คือจะเรียกแบบ PRX เหรอ PRX มันก็ระบบใช้ถ่านเนาะ ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำสำหรับคนที่มีนาฬิกาหลายๆเรือน ถ้าเราเลือกระบบใช้ถ่านจริงๆ มันบางทีมันต้องมา service บ่อยๆอย่างเงี้ย ต้องมาเปลี่ยนแบตทุกๆปีอย่างเงี้ย ก็แน่นอนแหละนะครับ ก็ Titoni ก่อนนะครับ แล้วก็ลองลงมาต้องเป็นเรือนนี้แหละนะครับ ส่วนในเรือนอื่นๆเนี่ย ถ้าอยากได้คุณภาพดีๆหน่อยเนี่ย บางทีเราเอื้อมไม่ถึงเนาะ มีเงินหนึ่งซื้อไม่ได้นะครับ ยังหลายๆแบรนด์นะครับ แล้วผมก็บอกได้เลยว่าเรือนนี้น่าจะเป็น alternative หรือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใครที่ชอบนาฬิกาสีแบบดีๆหน่อยนึง แล้วก็ดูในเกรดที่แบบ คือแบบเกรดโชว์ได้อะนะครับ ใส่ออกงานแบบคนทักแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรือนนี้เป็นอีกหนึ่งเรือน แต่ผมแอบเสียดายเนาะ ทำมา limited อะน่าจะทำออกมาเป็นหนึ่งในสีของทางแบรนด์เลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดเด่นของทางแบรนด์นี้ได้เลยนะครับ ก็เขาจะเลือกเป็น alternative แทนอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า แต่ก็เข้าใจแหละว่าเฮ้ย ถ้าทำมัน limited มันก็น่าจะมีอะไรมากกว่าที่มันจะได้ขายมากกว่านั่นแหละนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้เนาะ แต่แอบเสียดายเนาะไม่น่าทำมา limited นะ ก็ใครที่สนใจอาจจะต้องรีบหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเรือนนี้มีจำนวนจำกัด แล้วก็ทำมาไม่เยอะจริงๆ 888 เรือนนี่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ คือทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าไทยได้แบ่งมาสัก 10 เรือนนี่ผมว่าก็หรูหราแล้วนะครับ แบรนด์เนี่ยมันเป็นแบรนด์สวิสเนาะที่มีแฟนๆใส่รู้แล้วก็รู้จักแบรนด์นี้คือทั่วโลกเลยจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับเรือนสีส้มเนาะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ